วันนี้ยินดีกับความสำเร็จนะครับในมาตรฐานของ การดูแลผู้สูงอายุของโฮมแคร์ภิบาลนะครับที่ ได้พัฒนามาถึงจุดที่เราได้รับรางวัล ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับ และให้ธุรกิจเราเนี่ยสามารถขยายไปได้ทั่วประเทศนะครับ
โฮมแคร์ภิบาลค่ะ นี่ก็คือแบรนด์ที่ ให้บริการดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็สามารถ ขยายแฟรนไชส์
เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งใหญ่ของเรื่องของการทำแฟรนไชส์ครับ สิ่งหนึ่งที่เรากำลังมองก็คือเรื่องวันนี้ประเทศไทยนั้น เป็นประเทศที่เรียกว่าอันดับหนึ่งในเรื่องของการบริการและการทำธุรกิจ วันนี้จึงเป็นสิ่งหนึ่งครับที่เรานั้นจำเป็นจะต้องนำเสนอ และบอกกันว่าทุกๆปีนั้นก็จะมีการรับมาตรฐานแฟรนไชส์และวันนี้ครับผมมีโอกาสได้มาตามติดตามและดูแลแฟรนไชส์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริการ ก็คือเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุและดูแลผู้ที่เรียกว่าอยู่ในภาวะพักพิง ที่นี่ครับผมจึงบอกว่าผมมากับบริษัท NJY ในนามแฟรนไชส์ว่าโฮมแคร์ภิบาล
วันนี้ภาคภูมิใจมากครับที่โฮมแคร์ภิบาลเราได้สร้างมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับนะครับ ให้กับคนทั้งประเทศนะครับ รวมทั้งเราจะนำสิ่งที่เป็นมาตรฐานนี้ พัฒนาต่อให้ยั่งยืนต่อไปครับ เพื่อให้เป็น ที่มั่นใจของผู้ลงทุนและก็ผู้รับบริการครับ
เราจะสร้างคนสร้างงาน แล้วก็สร้างคนดูแลผู้สูงอายุ เราจะได้มีโฮมแคร์ภิบาลที่แข็งแรง แล้วก็ก้าวต่อไป มั่นคงในอนาคตข้างหน้าค่ะ
ครับผมโยธินนะครับ เป็นกรรมการบริหารในธุรกิจ แฟรนไชส์นะครับ สถานดูแลผู้สูงอายุนะครับ ของเราแบรนด์โฮมแคร์ภิบาลนะครับ วันนี้เป็นเกียรติมากเลยที่ได้รับ มาตรฐานจาก DBD นะครับ คือเป็นรางวัลที่เราภาคภูมิใจ เพราะว่าเราทุ่มเทเราอยากได้รางวัลนี้ เพื่อการันตีว่าคนที่เข้ามาใช้บริการเราเนี่ยจะได้รับมาตรฐานอย่างที่ DBD อยากให้เกิดนะครับ ฉะนั้นวันนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยกันครับผม
หัวใจสำคัญที่ทำให้โฮมแคร์ภิบาลได้รับรางวัลมาตรฐานในวันนี้ นั่นก็คือเรื่องของมาตรฐานของระบบงานของเราที่มี แล้วก็มาตรฐานในเรื่องของการพัฒนา องค์กรแล้วก็บุคลากร ให้ได้มีมาตรฐานเพื่อที่จะ support กับธุรกิจโฮมแคร์ภิบาล ตัวนี้แหละเป็นสิ่งที่ตัวการันตีที่เราทำมาตลอด จนทำให้เราได้รับรางวัลของกระทรวงพาณิชย์ในวันนี้
ไล่เรียงมาตั้งแต่ต้นที่ผมบอกแล้วนะครับ ว่าวันนี้นั้นกิจกรรมที่เรียบง่าย แต่เป็นกิจกรรมที่สร้างความประทับใจ ผมนั้น ติดตามมาตลอดกับ NJY Group กับเรื่องราวของการที่จะสร้างกิจกรรมดีๆมีการวางระบบระเบียบวางแผน และสู่การสร้างวินัยและทำหน้าที่สรุปเลยครับว่า แฟรนไชส์โฮมแคร์ภิบาลคือแฟรนไชส์แห่งการที่เอาความดีสร้างกำไร ผมบอกมาตลอด สวัสดีครับ